กลุ่มที่สี่สิบสองต่อนะคะ รหัสสามสองสี่ ดาวอังคารเรารู้แล้วว่าดี เรามาดูดาวจันทร์บ้างค่ะ นะคะ ดาวจันทร์เป็นตนุค่ะ นะคะ เพราะนั้นก็ ตัวเองก็ไม่ได้ บริสุทธิ์ใจกับตัวเอง มีความลับ นะคะ เรามาดูสิคะความลับเรื่องอะไร ตนุนี่เป็น มัชฌิมานะคะ ก็เป็นคนไม่ได้เย่อหยิ่ง เป็นคนปานกลาง แล้วก็มาลง สองพันสิบ นะคะ ก็บริสุทธิ์อีก อังคารดีจันทร์ดี นะคะ อังคารนั้นไปเป็นโภคสมบัติ ภริยังก็ได้คู่ดี นะคะ ได้คู่ดี ได้คู่ช่วย แล้วก็จันทร์นั้นก็เป็นอัตมะ แล้วก็ปลงญาติ นะคะ ก็รักญาติ พระพัทุดี นะคะ ดูดาวอาทิตย์บ้างเนี่ยยึดทรัพย์ ก็ถูกยึดทรัพย์ค่ะ ถูกเวรคืน โภคา โดยคู่เห็นไหมคะ คู่ แล้วก็มาลงพยายักษ์ ก็คือมีปัญหา ตัวคู่มีปัญหา ได้กับคนที่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้บริวารเป็นคู่ นอกจากมัชฌิมาคู่ที่แก่กว่า ปัตตนิ คู่ที่ไล่เลี่ยกันเป็นศัตรูกันค่ะ เป็นอาทิตย์กับอังคาร เพราะฉะนั้น คู่ที่เหมือนกันก็คือคู่ที่เป็นบริวารเพศตรงกันข้ามนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เอาบริวารมาทำคู่ดีกว่า เราก็มาถามว่าเขามีเหตุผลไหม เขาไม่มีเหตุผลค่ะ คนวันอังคาร ทำเพราะใจสั่งมานะคะ คบกับคนชั่ว เห็นไหมคะ คบกับคนไม่ดี เสียเปรียบคนไม่ดี เพราะว่า พาไปมรณะในฐานเกต เห็นไหมคะ ก็ได้แต่เป็นความทรงจำ ดาวที่ดีคือดาวพฤหัสค่ะ ธนัง ทรัพย์สินสิ่งของเครื่องใช้ นะคะ ญาติพี่น้องจิตใจ กตัญญูรู้คุณ แล้วก็ รักษาชื่อเสียงค่ะ แต่อยู่บนฐานละ ลาหู เพราะอะไร เพราะว่าเกิดวันอังคารแล้วไปจบลงที่ทาสาทาสีในสามฐานหก คืออังคารฐานอาทิตย์นั่นเอง เพราะนั้นก็ได้ชื่อเสียงมา มีชื่อเสียง แล้วก็ไม่ชัดเจนคลุมเครือ เพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นพญายักษ์ นะคะ แล้วก็เป็นมหาโจรนาวังดาวอาทิตย์ ก็ปกปิดร่องรอยนะคะ ไปมาไร้ร่องรอย ไม่บอกใครไม่อะไร มีแต่แม้แต่มีคู่ ก็ไม่เคยบอกคู่ นะ มีคู่แบบโจร ได้ได้เยอะ มีคู่เรียงเป็นแถวเลยจันทร์อาทิตย์อังคาร หนึ่งสองสามเลย นะคะมันก็ต้องปกปิด ไม่ให้ใครรู้หมด ดาวที่ดีอีกดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์ พฤหัสก่อน นะคะพฤหัสเนี่ย ดีมาก นะคะเมื่อพฤหัสดีเนี่ยตัวเองก็จะเป็น พฤหัสอัตตะ แล้วก็ไปลงมหาสิทธิโชค เพราะนั้นก็มีอยู่เรื่อยอะค่ะ นะคะมีเงินมีทองมีอยู่เรื่อยเพราะจันทร์ดีก็ทรัพย์เดิมดีตั้งแต่เกิด สุขดีก็หาแล้วเก็บได้ก็คำพูด นะคะคำพูด เพราะปิตาปุตตะก็ ลูกหลานกับ ผู้ชายผู้ชายชอบกันทำงานร่วมกันทำงานร่วมกันกับคนแก่และเด็ก นะคะเป็นผู้ชาย เด็กก็ผู้หญิงผู้ชายได้ค่ะ แล้วก็มาลงข้างล่างก็มหาอุบาทเคหัง ก็คือทำกันในที่พักอาศัยเหมือนบ้านพักคนชราหรือว่าที่เลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรพวกนี้ค่ะก็จะทำงานในด้านนั้น เพราะว่า ใจเป็นพฤหัสพฤหัสเนี่ยเป็นพันธุที่น่ากลัวเพราะว่าตัดสินเลยนะคะรักชังชอบเกลียด ดีชั่วตัดสินเลยไม่ไม่พิจารณาเพราะว่าพุทธมันเสีย นะคะไม่ ไม่มีเหตุผล มีแต่อารมณ์ล้วนๆ นะคะทีนี้ดาว อีกตัวหนึ่งที่เราต้องพูดถึงก็คือดาวเสาร์ บางตาเนี่ยค่ะก็เป็นอริ นะคะก็ไม่มีความอดทน กับผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ใหญ่ผู้หญิงก็ไม่ทนเขา แล้วก็เงินมีร้อยล้านพันล้านก็ทุกข์อะ เพราะว่าเป็นเสาในฐานมหาจักรพรรดิเขาเรียกว่า เก็บดองเลยนะคะแม่นี่เผด็จการ ในเรื่องเงินมากที่สุด แล้วก็เหนื่อยเหนื่อยกับแม่เหนื่อยกับ เ, เงิน เหนื่อยกับเงิน เพราะฉะนั้นความสุขไม่ได้อยู่ที่เงินค่ะเพราะเป็นความทุกข์เสาลาภะนี่ทุกข์ค่ะ ร่วมเพศก็ทุกข์ อยู่ก็ทุกข์มี เอ่อเงินก็ทุกข์ไม่มีเงินก็ทุกข์ทุกข์ตลอด ในดวงนี้จึงเป็นคนที่ทุกข์ ทุกเรื่อง นะคะไม่ปล่อยวาง ไม่ปล่อยวางเป็นคนทุกทุกเรื่อง นะคะก็จบไปอีก กลุ่มหนึ่ง นะคะ อาจารย์ก็จะตัดกลุ่มนี้ทิ้ง ก็เอากลุ่มต่อไปนะคะกลุ่มต่อไปก็ เป็นกลุ่มที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นกลุ่มถัดไป กลุ่มที่สี่สิบสาม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะรหัสเจ็ดหกเจ็ดเป็นกลุ่มสูญเสียค่ะ เป็นกลุ่มที่ กระทันหัน ถูกเนรเทศ เห็นไหมคะ อัตตะ เป็นมรณะนี่ฆ่าตัวตายนะ ดวงนี้ฆ่าตัวตาย อยู่บน เสากำลังสอง ฆ่าตัวตายค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องเงินค่ะ หาเงินให้ชาวบ้านใช้ ตัวเองหาได้ไม่ได้ใช้ค่ะ ให้คนอื่นใช้รวมทั้งทรัพย์สมบัติด้วย นะคะเนี่ยทรัพย์เนี่ยที่มีเนี่ย มีทรัพย์นะคะ มีเงินค่ะแต่ตัวเองไม่ได้ใช้มีบ้านค่ะบ้านก็รกไปด้วยสมบัติบ้า เดี๋ยวเรามาต่อ ให้จบ นะคะสี่สิบสามวันนี้สี่สิบเก้าจบแน่เลยค่ะ